แจ้งข่าวพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ประกันรายได้ยางนะคะ เข้ามาแล้วครึ่งทางค่ะ จ่ายแล้ว หกพัน ล้านบาทนะคะ และจะจ่ายในงวดถัดไปในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็ได้มีข่าวสารดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ก่อนเข้าไปรับชมข่าวสารนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยตัวเลขประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง สาม งวดนะคะ จ่ายมาแล้วนะคะ ฝ่า หกพัน ล้านบาท เกษตรกรเตรียมตัวนะคะ รับเงินงวดต่อไปเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ พร้อมเดินหน้ามาตรการดึงน้ำมันยางออกจากตลาด ผลักดันราคาให้มีเสถียรภาพนะคะวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ผู้ว่าการกยทนะคะ เปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง เริ่มจ่ายเงินให้เกษตรกรชาวสวนยางตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเกษตรกรที่ได้รับเงินแล้วนะคะ ฝ่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสิบสาม รายนะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะและในงวดที่สามนี้นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งนี้นะคะ จะได้ชดเชยให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่ทำยางแผ่นดิบคุณภาพดีนะคะ กำหนดราคากลางอ้างอิงไว้แบบนี้นะคะ ราคายางแผ่นดิบเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลนะคะ ราคาชดเชยอยู่ที่ สองบาทสิบห้า สตางค์นะคะ และราคาน้ำมันยางสดนะคะ อยู่ที่ราคา สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลนะคะ ราคาชดเชยอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลนะคะ ส่วนราคายางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคา สิบเก้าบาทสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลนะคะ และราคาชดเชยอยู่ที่ สามบาทศูนย์หนึ่ง สตางค์นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ กยศแจ้งพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยางได้ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยจะให้จ่ายเกษตรกรชาวสวนยางเป็นจำนวน หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย และคิดเป็นเงินนะคะ สองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท และรวมจ่ายเป็น สาม งวดนะคะ รวมเป็นเงิน หกล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะคะ และนะคะ ผู้การกยทยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เกษตรกรชาวสวนยางสามารถกรีดยางได้มากขึ้นหลังจากฝนได้ทิ้งช่วงนะคะ ทำให้ผลผลิตออกมาสู่ตลาดเป็นจำนวนมากนะคะ ก่อนที่จะเข้าช่วงปิดกรีดและผลผลิตจะลดลง ราคายางจะมีแนวโน้มลดลงตามสถานการณ์ตลาดนะคะ รวมถึงการชะลอการรับสินค้าของประเทศผู้ซื้อรายใหญ่นะคะ อย่างเช่นประเทศจีนที่กำลังเข้าช่วงตรุษจีนนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวของเขานะคะ จึงจะไม่รับสินค้าดังกล่าวของเรานะคะสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศยุโรปก็ติดปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะทำให้ตู้ขนส่งสินค้าตกค้างอยู่ในประเทศจนเกิดปัญหาการขาดตู้ขนส่งสินค้าทำให้เป็นอุปสรรคในการขนส่งเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามความต้องการน้ำยางของตลาดในประเทศและต่างประเทศยังคงสูงอยู่นะคะ จากสถานการณ์ของโรคระบาดนะคะ อุตสาหกรรมถุงมือยางได้ขยายตัวสูงขึ้น และประเทศจีนเองนะคะ ก็ก็ส่งเสริมการใช้รถยนต์ในเมืองชนบท จึงส่งผลให้ราคายางก็ยังคงทรงตัวอยู่นะคะ แต่แนวโน้มจะขยับตัวขึ้นจากนี้แน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะ กยท.ได้ออกมาตรการกระตุ้นการดึงน้ำยางสดออกจากตลาดฝ่า สองแสน ตันต่อปี ได้แก่มาตรการกระตุ้นการซื้อน้ำยางสดมาแปรรูปนะคะ และเดินหน้าชะลอยางเก็บสต็อกยาง รวมถึงนะคะบทบาทของหน่วยธุรกิจของกยท.นะคะ ที่จะเร่งเดินหน้าหาผู้ซื้อจากหลายประเทศที่สนใจสั่งซื้อยางแปรรูปของไทยนะคะ โดยเฉพาะมาเลเซียนะคะที่สั่งซื้อน้ำยางสดและน้ำยางข้นเพื่อนำมาผลิตเป็นถุงมือยางนะคะ ดังนั้นนะคะมาตรการทั้งหมดนี้จะช่วยผลักดันราคายางในตลาดสูงและเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับข่าวในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวเกษตรกรทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ